ป๊าด เบิ่งหนทางหมู่เจ้า เบิ่งเนี่ย โอ้ ระดับคนดังจั่งข่อย เบิ่งดูนี่ ข่อยสิไปส่งข้าวหมู่เจ้าคะ อันนี้แค่แบบตัวอย่างบางตอน ข้างในหนักกว่านี้ เบิ่งเอา คนดังจั่งฉัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศว่าบ้านเขาอยู่ตรงใด หนักหนาสากรรจ์ขนาดไหนหมู่เจ้า เบิ่งข้างหลังทางเข้ามาก็ได้หมู่เจ้าเอ้ย ไปเบิ่งกัน ทางข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้ เห็นบ่ เห็นข้าวสอบเขา เห็นสอบข้าวบ่พี่น้อง อยู่ตะกร้าบ่เห็นเนาะ มันบัง เอา ไปส่งข้าวเด้อหมู่เจ้า จวดจาด โอ้ย ถ้าพลาดมานี่ ยายสมหญิงไม่มีชีวิตอยู่รอดเนี่ย บางเนี่ย หลุมเหรอ ถ้า โอ้ ผู้บ่าว ผู้บ่าว ผู้บ่าวน้อย โอ้โห โอ้ เกือบหลบไม่ทัน แซงแล้ว แซงแล้ว โอ้ย เบิ่งเด้อพระเจ้าเอ้ย ทางไปส่งข้าวสารข่อยไหม ลูกค้าค่ะ ลูกค้าฉัน อุ้ย มีค่ายมวยด้วยเห็นไหม เห็นบ่ผู้เจ้า ค่ายมวยเมื่อกี้ ผู้บ่าวตีมวยนะ มีผู้บ่าวต่อยมวยนำ <laughs> เอาสิ เอาสิ โอ้ย คนสวยๆ บอบบางอย่างฉันแหม อุ๊ย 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 ตกลงนี่ละพอแฮงแล้วนี่นะ ตัวเงินตัวทองเอาไปกินได้เนี่ย <laughs> คนสวยๆ ผู้เจ้าเบิ่งเอารถพุ้นนะ ชีวิตเบื้องหลังนะคะ นานๆ ทีจะมาถ่ายเบื้องหลังให้ดูด้วยนี่ โอ้ แคบเขา แคบเขาแล้วพี่น้องเอ้ย อันฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นอะไร จะเป็นคอนโดเนาะ คอนโดไม่บอกชื่อดีกว่า เดี๋ยวโจรจะตามมาถูก <laughs> โอ้ย บาดนี้เบิ่งดูทางเลี้ยวบัดนี้ เบิ่งดู เบิ่งดู เห็นบ่ โอ้ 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 หลมบ่เนาะ หลบนะหนูนะ หลบหนูนะ หลบนะหนูนะ แม่นบ่วะ แม่นหลังนี้บ่เนาะพี่น้อง เข้าบ่ถืกแล้วก็แฮงเลย อุ๊ย โอ้ ใช่อยู่ จะถึงแล้ว เบิ่งรถชีวิต โอ้ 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 หลมมอเตอร์ไซค์พอดีบ่เจ้า <laughs> ถึงแล้ว สวัสดีจ้า เอาข้าวมาส่งจ้า เป็นจั่งใดพี่น้อง หลายคนก็สิว่าเงินทองมันหาง่ายเด้ มันบ่ได้หาง่ายๆ เด้ เห็นบ่ มาถึงบ้านคุณลูกค้าแล้วนะฮะ <laughs> บัดขากลับออกไป ลุ้นกันว่าสิไปได้จั่งใดพุ้นเจ้า <laughs> เบิ่งทางเนี่ย สาวสมหญิงมาได้จั่งใดเบิ่งเนี่ย ขี่มอไซค์มาได้ยังไง เบิ่งดูเนี่ย โอ้ย สุดยอดจริงๆ